5 อันดับตัวละครที่โคตรบั๊กและโคตรโกงจากเรื่อง Attack on Titan จะมีใครบ้างนะ ไปดูกันเลย กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการจัดอันดับ The Series เช่นเคยนะครับ และก็แน่นอนนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับตัวละครจากเรื่อง Attack on Titan นะครับณตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับเราไม่ได้นำร่างไททันหรือว่าไททันเนี่ยมาจัดอันดับด้วยนั่นเองนะครับแต่จะนำบุคคลที่มีความแข็งแกร่งมากๆในร่างมนุษย์ หรือว่าเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับมาจัดอันดับโดยตรงเลย หากทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะรับชมแล้วนะครับว่าทั้ง 5 ตัวละครนี้เนี่ยมีใครบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับเริ่มต้นกันที่ลำดับที่ 5 กันเลยดีกว่านะครับลำดับที่ 5 เนี่ยเขาคนนี้มีชื่อว่าแจนคริสไตนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าแจนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีฝีมือในการต่อสู้หรือว่าพลังรบเนี่ยในช่วงท้ายเรื่องค่อนข้างสูงเลยละครับเรียกได้ว่าดีกรีระดับหัวหน้าเนี่ยสามารถติดตัวอยู่กับแจนได้เลยนะครับมีทั้งความแข็งแกร่งความเร็วนะครับในการต่อสู้กับไททันและร่วมศึกสงครามครั้งสุดท้ายกับเหล่าอาร์มินและผองเพื่อนด้วยนะฮะถึงแม้ว่าเฮียแกเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับจะเรียกได้ว่ากากเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าหลังๆมานะครับคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นขุนพลระดับแนวหน้าหรือว่าขุมกำลังระดับแนวหน้าเลยก็ว่าได้นะฮะและก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลของเอเลนในร่างมนุษย์ด้วยนะฮะและก็ลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่เอเลนเข้ามาด้วยนะมาต่อกันที่ลำดับที่ 4 ดีกว่านะครับลำดับที่4เนี่ยนะครับเธอคนนี้เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากๆทางด้านกายภาพและทักษะทางการต่อสู้นะฮะและชื่อของเธอก็คือแอนนี่เลออนฮาร์ตนั่นเองนะครับแอนนี่เนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นกำลังรบมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเธอเนี่ยนะครับเปี่ยมไปด้วยมัดกล้ามแล้วก็พละกำลังมหาศาลมากๆเลยนะฮะและมีทักษะขั้นสูงในการต่อสู้ด้วยมือเปล่ามากๆเลยแหละคือตอนแรกๆเนี่ยเล่นเอาเอเลนนะครับเทียบไม่ติดเลยนะแถมในตอนเด็กนะครับตอนที่เธอเนี่ยถูกส่งมาที่เกาะพาราดีครั้งแรกนะครับแน่นอนว่าเธอเนี่ยถูกยกย่องเลยนะครับว่าน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนที่ถูกส่งมาแล้วและทักษะต่างๆของเธอเนี่ยนะครับว่ากันว่าถ้าเธอเนี่ยไม่แปลงร่างเป็นไททันเลยเนี่ยเธอก็สามารถโค่นล้มระดับหัวหน้าหรือว่าพวกผู้นำได้อย่างง่ายๆเลยตรงนี้เนี่ยก็เหมาะสมแล้วนะครับที่จะเป็นคู่ขาของตัวมิกาสะนะหากถามว่าขาอะไรแล้วก็นะครับก็คือขาขู่ยังไงล่ะครับ มาต่อในส่วนลำดับที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับลำดับที่3เนี่ยชายผู้นี้นะครับเป็นดั่งพ่อของตัวลีวายหรือไอ้หนุ่มเตี้ยของเรานั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เลี้ยงดูได้เป็นอย่างดีนะครับสอนทักษะการเอาตัวรอดหรือว่าการเอาชีวิตรอดด้วยนะฮะหรือแม้กระทั่งการต่อสู้เองก็เช่นกันและชื่อของชายผู้นี้ก็คือเคนนี่อัคเคอร์แมนนั่นเองนะครับเคนนี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลอัคเคอร์แมนที่มีความแข็งแกร่งความสามารถและก็พลังอันทรงพลังนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับเขาเนี่ยเป็นถึงนักฆ่าที่เรียกได้ว่าเป็นที่น่าหวาดหวั่นของผู้คนมากๆเลยแหละนะฮะถ้าถามถึงความแข็งแกร่งของเคนนี่แล้วก็นะครับเขาเนี่ยสามารถสังหารผู้คนเนี่ยได้อย่างง่ายดายและก็ไม่ลังเลด้วยนะครับและถ้าหากให้เปรียบเทียบกับลีวายนะครับทุกคนเนี่ยลองมองภาพไปที่ลีวายสมัยแก่ลองดูนะครับซึ่งก็คือเคนนี่เลยนะฮะเคนนี่เนี่ยสอนทุกอย่างให้กับตัวลีวายทั้งหมดเลยนะฮะไหวพริบต่างๆทักษะต่างๆเนี่ยได้มาจากเคนนี่เกือบทั้งนั้นเลยนะฮะหนำซ้ำนะครับพลังของแอคเคอร์แมนในตัวของเคนนี่เนี่ยยังตื่นขึ้นมาแล้วด้วยนะครับพละกำลังความแข็งแกร่งความเร็วความอึดนะครับไม่ต้องถามถึงนะเหนือมนุษย์อาณาไปมากนะครับเปรียบเสมือนไททันตัวน้อยๆเลยก็ว่าได้นะมาต่อกันที่ลำดับที่2กันเลยดีกว่านะครับโดยลำดับที่2นี้เนี่ยคนที่ได้นะครับก็คือตัวของมิคาสะอัคเคอร์แมนนั่นเองนะฮะตระกูลอัคเคอร์แมนอีกแล้วนะทำไมมิคาสะถึงได้ใช่ไหมล่ะครับโดยมิคาสะเนี่ยเธอเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถอันโดดเด่นมากๆนะครับรุ่นฝึกรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ไม่สามารถเทียบเธอได้เลยนะมิคาสะเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะศักยภาพทางด้านร่างกายนะครับก็อย่างที่เรารู้ดีว่าเธอเป็นแอคเคอร์แมนนะครับย่อมมีพลังหรือว่าความแข็งแกร่งเนี่ยที่เหนือมนุษย์อาณาเนี่ยไปหลายขุมเลยนะครับส่วนในด้านทักษะการต่อสู้เนี่ยเธอก็เป็นเลิศอีกทางหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะแค่มือเปล่าเนี่ยนะครับเธอก็ยังเป็นอันดับหนึ่งได้เลยนะความสามารถในการจัดการไททันเนี่ยแม้ว่าไททันจะมาถึง10ตัวขึ้นไปนะครับเธอก็สามารถจัดการเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองนะครับรวมทั้งตัวเธอเนี่ยยังมีไหวพริบที่เร็วมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเร็วกว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยหลายเท่าตัวอยู่นั่นเองนะเพราะงั้นนะครับตัวของมิคาสะเนี่ยจึงได้ถูกจัดอยู่ในลำดับที่2นั่นเองในส่วนลำดับที่1นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลีวายอัคเคอร์แมนนั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะครับเป็นมนุษย์เนี่ยที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดภายในเนื้อเรื่องแล้วนะครับลีวายเนี่ยมีทักษะในการต่อสู้เนี่ยสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าไททันเนี่ยจะเรียงตัวกันเข้ามานะครับเป็นร้อยตัวเขาก็สามารถสับได้หมดเลยนะฮะถึงแม้ว่าไททันตัวนั้นนะครับจะมีสติปัญญาลีวายก็สามารถงัดหน้าได้หมดนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นชายเพียงผู้เดียวนะครับที่ไททันเนี่ยไม่สามารถเอาเขาลงได้นะจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ไททันนะครับมนุษย์ก็เอาเขาลงไม่ได้นั่นเองนะและนี่เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของลีวายนะครับได้ถูกจัดให้เป็นลำดับที่1ของตัวบัคสุดโกงนั่นเองนะครับน้องๆรับชมแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันอย่างไร บ้างนะครับเกี่ยวกับการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยและทุกคนเนี่ยมีการจัดอันดับของตัวละครเนี่ยในหัวใจหรือยังนะครับก็สามารถคอมเมนต์จัดอันดับตัวละครของตัวเองได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะและในท้ายคลิปนี้เนี่ยก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle ให้พี่ซีกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย